ก็เจนโลสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบอีกเช่นเคยนะครับกับพี่ VEE DRUMMER นะครับผม เดี๋ยวพี่จะมา ดูสิทธิ์ขั้นสูงของประจำเดือนตุลาคมนะครับผมวันที่หนึ่งพอดีเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับพี่พี่จะยังไม่ได้เติมนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเติมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดก่อนเลยนะครับผม อ่า มาดูในส่วนในส่วนของชุดกันเลยนะครับผม ขั้นที่หนึ่งก็ จะได้ชุดกากากนะครับชุดกากากนะครับตัวนี้ ขั้นที่สิบจะได้ในส่วนของ โอ้ กระทะโคลิคิง จะได้ในส่วนของกระทะนะครับผมสกินจะเป็น เหมือน เหมือนนกนะครับ อันนี้อันนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวเด่นเลยนะครับของซีซั่นนี้นะครับพี่ว่านะครับ จะเป็นในส่วนของ skin รถกระบะนะครับผม skin รถกระบะนะครับ โอ้โหแค่ อย่างสวย โอ้โห อย่างสวยเลยนะครับผม โอ้โห มาดูในส่วนของ สี่สิบก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับ ขั้นที่ห้าสิบก็จะเป็นชุดตัวผู้หญิงนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คือว่ามันสวยเลยนะครับซีซั่นนี้นะครับ โอ้โห โคตรน่ารักเลย สวยนะครับซีซั่นนี้นะครับชุดสวยมาก อ่านี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แปดสิบก็จะจะเป็นในส่วนของปืนก๊อกนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวแบบเร็วๆกันเลยนะครับ หนึ่งร้อยก็จะเป็นโอ้โห airboard skin โคตรสวย โอ้โห นี่จะเป็น airboard นะครับผมโอ้โห skin สวยมาก ร้อยสิบห้าก็แบนเนอร์นะครับ ร้อยยี่สิบห้าก็จะเป็นในส่วนของระเบิดนะครับผม ระเบิดนะครับ มาดูในส่วนของร้อยห้าสิบนะครับผม นี่เป็นอะไรวะ น่าน่าจะเป็นหีบสมบัตินะครับผม น่าเป็นหีบสมบัตินะครับ เอ้ากระเป๋าไม่มีเหรอซีซั่นนี้ ร้อยร้อยแปดสิบก็ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลูกแก้วนะครับ อ่า นี่นะครับ กระเป๋านะครับ สองร้อยนะครับผม อันนี้ซีซั่นหนึ่งนะครับ เอยซีซั่นไม่ใช่ อันนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ เป็นเลเวลหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้พี่พี่นอนน้อยนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อย รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับผม โอ้โห มี งูเห่านะครับ หัวงูนะครับโผล่นะครับผม เลเวลสองครับ โอ้โห พังงาดพังงาด เลเวลสามก็ สวยนะครับ สวยนะครับ มันดูแบบเหมือนอียิปต์อะ อันสุดท้ายนะครับผม สองร้อยยี่สิบห้านะครับ ชุดตัวผู้ชาย เอส เค อย่างเอาว่ะ โอ้โห ทรงผมโคตรหล่อเลย นี่จะเป็นเสื้อนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่า detail ของชุดนี้ก็คือสวยมากเลยนะครับ ซีซั่นนี้ นี่จะเป็นกางเกงนะครับ กางเกงนี้น่าจะ match กับอะไรก็ได้นะครับผม นี่รองเท้าก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะครับ รวมๆก็สวยนะครับผม ดูหรูมากเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเฉลยในส่วนของ อันนี้นะครับผม ควิซประจำสัปดาห์นะครับ กดเข้าไปเลยครับผม จากการจากการแข่งขัน Day หก ทีมใดที่คว้า Team of the Day ไปครองนะครับ ซี จี จี นะครับผม ยืนยันเลยนะครับ ทีมใดที่คว้า Booyah จากแมตช์หนึ่งของการแข่งขัน Day แปด นะครับ พี่ว่ามันน่าจะเป็น Delta X นะครับ กดครับ กดไปเลยครับผม โอ้โห ถูกต้องนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามพี่ด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ